สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Ksr ล้อ สิบสี่ หน้า สิบสี่ หลัง สิบสอง นะครับ เป็นล้อโยโกเจ็ดนะครับนี่นะครับ ขอบด้านหน้าเป็น หนึ่งจุดหก นะครับ ข้างหลัง หนึ่งจุดแปดห้า นะฮะ นี่นะฮะดุม Ksr ตรงรุ่นนะ Ksr นะ ตรงรุ่น ที่ลวดขึ้นใหม่นะ ล้อเป็นล้อใหม่นะครับ ใหม่หมดเลย ล้อดุมที่ลวดยาง นี่นะฮะ ยังไม่ได้ถูกแตะพื้นเลย อ่า อันนี้ล้อหน้า นี่ล้อหลัง หนึ่งจุดแปดห้า ขอสิบสอง นี่นะครับ ใหม่หมดเลยนะครับ ดุม Ksr ตรงรุ่นนะครับ พร้อมลูกปืน นี่นะฮะ อันนี้คือดุมสเตอร์ พร้อมใส่นะครับ ตรงรุ่นนะครับ Ksr ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด แปด นะครับ สามแปดสามแปด เอส เอส ครับ